ฆาตกรแวมไพร์น้ำกรด จอห์น จอร์จ เฮก กรดกำมะถันหรือกรดซัลฟูริกเป็นกรดความเข้มข้นสูงที่สามารถละลายน้ำได้ในทุกระดับความเข้มข้น กรดชนิดนี้ถูกค้นพบโดยจาเบียร์เฮยัน นักเคมีชาวอาหรับ ซึ่งค้นพบว่ากรดซัลฟูริกมีประโยชน์มากมาย แล้วยังเป็นสารเคมีที่มีการผลิตมากที่สุดรองลงมาจากน้ำ นอกจากนี้ข้อมูลน่าสนใจอีกอย่างของมันคือ กรดซัลฟูริกเป็นสารเคมีที่ฆาตกรจำนวนหนึ่งนิยมนำมาใช้สำหรับการทำลายหลักฐานอีกด้วย จอห์น จอร์จ เฮก เขามีชีวิตอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ไปจนถึง สิบ สิงหาคม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเป็นฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังแห่งประเทศอังกฤษ เมื่อราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จอห์น เฮก ได้รับการขนานนามว่าเป็นแวมไพร์น้ำกรด อันเนื่องมาจากพฤติกรรมการฆ่าของเขา ที่มักจะใช้วิธีการละลายศพของเหยื่อด้วยกรดซัลฟูริก ก่อนที่จะทำการปลอมแปลงเอกสาร เพื่อนำเอาทรัพย์สินของเหยื่อไปขาย ซึ่งในบางรายงานก็มีการแจ้งว่า จอห์น เฮก ยังชื่นชอบการกินดื่มเลือดสดๆของเหยื่อในระหว่างการฆาตกรรมอีกด้วย เฮกถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมมนุษย์ หก ศพ แต่คาดว่าเขาน่าจะฆ่าเหยื่อไปแล้วจริงๆมากถึง เก้า ศพ โดยหลังจากที่เฮกถูกจับกุม เขาตัดสินใจไม่ยอมรับสารภาพใดๆทั้งสิ้น เพราะเชื่อมั่นว่าตำรวจไม่มีทางหาหลักฐานได้มากเพียงพอที่จะเอาผิดกับตนเองได้ แต่นั่นก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาดูถูกดูแคลนความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจมากเกินไป เพราะผลจากการวิเคราะห์ด้วยหลักฐานต่างๆทางนิติเวชก็ส่งผลให้เฮกถูกตัดสินประหารชีวิตในวันที่ สิบ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จอห์น เฮก หรือจอห์น จอร์จ เฮก ถือกำเนิดขึ้นในเวกฟิลด์ ยอร์กเชียร์ และเติบโตมาในหมู่บ้านเอาท์วูด ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของยอร์กเชียร์ ชีวิตในวัยเด็กของเฮกส่วนใหญ่จะถูกกักอยู่ในบริเวณพื้นที่ค่อนข้างแคบ เนื่องจากพ่อแม่เป็นคนเคร่งศาสนา และมีความเข้มงวดสูงมาก จึงไม่อยากให้เขาออกไปเล่นนอกบ้านเฉกเช่นเดียวกับเด็กคนอื่นๆ ทำให้เด็กชายเฮกต้องอาศัยอยู่ภายในรั้วเหล็กที่สูงราวสิบฟุต ซึ่งผู้เป็นพ่อได้สร้างกั้นเอาไว้รอบๆบริเวณสวน จนเหมือนกับเป็นการจองจำลูกชายอย่างไม่เป็นทางการ การกระทำที่ราวกับว่าลูกชายเป็นนักโทษที่ต้องถูกควบคุมตัวเช่นนี้ทำให้เฮกกลายเป็นคนที่ขยาดหวาดกลัวพ่อแม่ไปโดยปริยาย แต่กระนั้นเฮกก็เป็นเด็กที่หัวดีและฉลาดกว่าเด็กคนอื่นๆทั่วไป เพราะเขาสามารถสอบได้ทุนของราชินีเอลิซาเบธ จนได้เข้าเรียนในโรงเรียนไวยากรณ์เวกฟิลด์ แต่ถึงจะหัวดีมีปัญญาเฉียบแหลมก็ช่างน่าเศร้าที่ด้านมืดในจิตใจของเฮกนั้นมันกลบทับความฉลาดทางปัญญาไปจนหมดสิ้น เพราะมีหลายคนเหลือเกินที่มักจะบ่นว่า เฮกเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเจ้าเล่ห์เหลี่ยมจัด เมื่อเฮกอายุ ยี่สิบ ปี เขาก็ได้ทุนอีกครั้ง และยังได้เป็นนักร้องประสานเสียงชายประจำโบสถ์เวกฟิลด์อีกด้วย จากนั้นเขาก็เริ่มพัฒนาตัวเองจากคนเจ้าเล่ห์มาเป็นคนโลภมาก ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เฮกได้มาเป็นเด็กฝึกงานให้กับบริษัทเครื่องยนต์แห่งหนึ่ง โดยก่อนที่จะได้งานนี้ เขาเคยผ่านการเป็นนายหน้าประกันภัย และขายโฆษณาประกันภัยมาก่อน แต่สุดท้ายก็ต้องโดนไล่ออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เพราะนายจ้างสงสัยว่าเขาขโมยเงินจากกล่องเงินสดไป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ วันที่ หก กรกฎาคม เฮกตัดสินใจแต่งงานกับเบียทริช หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ชีวิตรักของทั้งคู่ก็ต้องปิดฉากลงไปอย่างรวดเร็ว เพราะเฮกถูกตำรวจจับจากคดีปลอมแปลงเอกสารและโกงลูกค้ารายหนึ่ง โดยระหว่างที่เขาถูกจองจำอยู่นั้น ภรรยาของเฮกก็ได้เริ่มตั้งครรภ์ขึ้น จนกระทั่งเมื่อเขาพ้นโทษออกจากคุก ภรรยาก็พาลูกหนีไป แล้วปล่อยให้เฮกต้องอยู่ลำพังเพียงผู้เดียว ช่วงที่เฮกถูกปล่อยตัวจากคุก เป็นปีที่เกิดสงครามโลกระหว่างเยอรมันกับอังกฤษพอดี ซึ่งแม้ว่าที่ลอนดอนในขณะนั้นจะประสบกับภาวะสงคราม แต่เขาก็ไม่สนใจ และเลือกเดินทางย้ายที่อยู่จากบ้านนอก มุ่งหน้าเข้าสู่มหานครลอนดอน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เฮกเช่าห้องเอาไว้หลายห้องที่ถนนกราวสเตอร์ เมืองลอนดอน แล้วหันมาประกอบอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ พร้อมๆกับเป็นช่างเครื่องไปด้วย จนกระทั่งได้มารู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งที่มีอีกสถานะเป็นเจ้านายผู้มั่งคั่งของเขานั่นเอง โดยการคบหากับมิตรใหม่ครั้งนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง อันสุดแสนจะพิสดารในเวลาต่อมา เฮกพบกับวิลเลียมโดนัลด์แม็กซ์แวนด้วยความบังเอิญที่โกสต์ผับในเมืองเคนซิงตัน พวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานถูกคอ จนแม็กซ์แวนพาเฮกไปแนะนำตัวต่อนายดอนและนางเอมี่ พ่อแม่ของเขา จากนั้นก็เปิดเผยให้เฮกได้รู้ว่า แท้ที่จริงแล้วเขาเป็นเจ้าของร้านพินบอลและนักลงทุนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ร่ำรวย นั่นจึงทำให้เฮกถึงกับตาลุกวาว จนคิดเลยเถิดไปถึงแผนการชั่วร้ายอย่างหนึ่ง ซึ่งต่อมาในวันที่ หก กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แผนการของเฮกก็เริ่มต้นขึ้น วันนั้นนายแม็กซ์แวนมาหาเฮกตามคำเชิญชวนที่ห้องใต้ดินเลขที่ เจ็ดสิบเก้า ถนนกรัวเชสเตอร์ ลอนดอน ภายในห้องมีเครื่องมือช่างหลากหลาย ทั้งเครื่องมือช่างไม้ ช่างเชื่อมโลหะ และช่างเหล็กอยู่ครบครัน แต่แม็กซ์แวนเกิดไปสะดุดตาเข้ากับถังใส่กรดกำมะถันบริเวณมุมห้อง จึงเอ่ยถามเฮกว่า เฮ้เพื่อน ถังใบนั้นเอาไว้ใช้ทำอะไร คำตอบที่ได้จากเฮกกลับเป็นการใช้ค้อนเหล็กฟาดเข้าไปที่หัวของแม็กซ์แวนอย่างจัง จนเขาเสียชีวิต ซึ่งมีรายงานว่าเฮกได้ทำการดื่มเลือดของแม็กซ์แวนด้วย ตกดึกคืนนั้น เฮกกำจัดศพโดยการหย่อนร่างของแม็กซ์แวนลงไปในถังแกลลอนขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร แล้วเทกรดซัลฟูริกตามลงไป เฮกได้เคยบอกถึงวิธีการทำลายศพเช่นนี้ว่า ในยามว่างสมัยที่ยังติดคุก เขาจะจินตนาการถึงวิธีฆาตกรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุด มันจะต้องเป็นการฆ่าเหยื่อแบบไร้ซึ่งหลักฐาน เขาครุ่นคิดสารพัดวิธี จนมาสิ้นสุดที่การใช้กรดซัลฟูริกเพื่อทำลายศพ แล้วนายแม็กซ์แวนก็กลายมาเป็นเหยื่อทดลองรายแรกจากสิ่งที่เขาได้เคยจินตนาการเอาไว้ ซึ่งผลก็คือมันประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คาดคิด เมื่อเห็นศพของเพื่อนกำลังละลายไปพร้อมกระดูกในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น แล้วอีกสองวันต่อมา ศพของวิลเลียมแม็กซ์แวนก็กลายเป็นน้ำโคลน ก่อนที่จะถูกนำไปทิ้งลงท่อระบายน้ำเพื่อทำลายหลักฐาน และนั่นจึงทำให้นายแม็กซ์แวนกลายเป็นบุคคลที่หายสาบสูญจากโลกนี้ไปตลอดกาล หลังการฆ่า เฮกไปบอกกับพ่อแม่ของแม็กซ์แวนว่า ลูกชายของพวกเขาหนีไปสกอตแลนด์เพราะไม่อยากถูกเกณฑ์ทหาร แล้วเฮกก็ทำการยึดทรัพย์สินและกิจการทั้งหมดของแม็กซ์แวนไว้แต่เพียงผู้เดียว แม้ว่าเขาจะได้กำไรก้อนใหญ่จากการฆ่าเพื่อน แต่มันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการอยู่ดี อีกทั้งนายดอนและนางเอมี่ พ่อแม่ของเหยื่อก็เริ่มสงสัยว่าทำไมลูกชายไม่ยอมกลับมาบ้าน ทั้งๆที่สงครามใกล้จะยุติลงแล้ว ด้วยเหตุนั้น เฮกจึงต้องฆ่าพ่อแม่ของแม็กซ์แวนเพื่อตัดปัญหา โดยวันที่สองกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เขาหลอกสองสามีภรรยาด้วยการเขียนจดหมายที่ลงชื่อว่าแม็กซ์แวน ซึ่งมีข้อความอ้างว่าเขาอยู่ที่ห้องเช่าของจอห์นเฮกที่ถนนกรัวเชสเตอร์ และขอให้พ่อกับแม่มารับ แต่เมื่อทั้งสองมาถึงห้องเช่า เฮกก็ลงมือฆ่าพวกเขาในห้องทำงาน ก่อนที่จะนำศพไปใส่ในกระทะที่มีกรดซัลฟูริกผสมกับตะกอนน้ำมัน จนทำให้ทั้งสองศพละลายกลายเป็นโคลน และถูกนำไปเททิ้งลงในท่อระบายน้ำอีกเช่นเคย การกำจัดตระกูลแม็กซ์แวนจนหมดสิ้น ทำให้เฮกเข้าฮุบกิจการของวงตระกูลได้อย่างเต็มที่ ด้วยการปลอมแปลงเอกสารการโอนทรัพย์สินทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่เบี้ยบำนาญ โดยในเอกสารระบุว่า เฮกคือผู้รับมรดกแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งการฆาตกรรมครั้งนี้ทำให้เขาได้เงินไปถึง แปดพัน ปอนด์ แต่เพราะการพนันและการใช้เงินมือเติบ จึงทำให้ทรัพย์สินหมดลงไปอย่างรวดเร็ว อีกทั้งกิจการของเฮกเองก็ส่อแววว่าจะมีปัญหา เขาจึงคิดแผนเพื่อก่ออาชญากรรมขึ้นมาอีกครั้ง เหยื่อรายต่อมาเป็นคู่สามีภรรยาวัยหนุ่มสาวที่ร่ำรวย ชื่อโรซาลีนและหมออาชิบอลเฮนเดอร์สัน โดยเฮกเช่าห้องทำงานที่ครอลีทางตอนใต้ของลอนดอน แล้วนำถังน้ำกรดจำนวนมากไปรอไว้ที่นั่น จากนั้นเมื่อถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เขาเชิญหมออาชิบอลเฮนเดอร์สันมาที่ห้องทำงาน โดยอ้างว่ามีสิ่งประดิษฐ์ที่ต้องการจะให้ดู และเมื่อหมอมาถึง เฮกก็ใช้ปืนพกลูกโม่ยิงใส่หมอจนตายคาที่ ตามติดด้วยแผนการหลอกภรรยาของเฮนเดอร์สันมาฆ่าอีกคน โดยเขาบอกกับเธอว่าสามีป่วยหนัก ตอนนี้อยู่ที่ห้องทำงานของเขา อยากให้เธอรีบมาดูอาการ โรซาลินหลงเชื่อ และสุดท้ายก็ต้องมาพบจุดจบเช่นเดียวกับสามี หลังจากที่เฮกจัดการศพทั้งสองเสร็จ ก็ทำการปลอมแปลงเอกสารของตระกูลเฮนเดอร์สัน เพื่อฮุบทรัพย์สินทั้งหมด จนได้เงินก้อนใหญ่จากการฆาตกรรมไปอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเฮกจะได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่มาแล้วก็ตาม แต่ด้วยความโลภก็ทำให้เขาอยากที่จะฆ่าเหยื่ออีก เพื่อหวังว่าจะร่ำรวยให้มากยิ่งขึ้น ดังนั้นการฆาตกรรมครั้งใหม่จึงได้อุบัติขึ้น หากแต่ว่าในครั้งนี้มันกลับกลายมาเป็นการขุดหลุมฝังตนเอง เพราะความผิดพลาดจากการเลือกเหยื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เหยื่อรายสุดท้ายที่เฮกเลือกคือ โอลิฟ เฮนเรียตา โอลิเวีย โรบัส ดูแรน เดียคอน หญิงม่ายวัย หกสิบเก้า ปี ผู้ช่วยพระในโบสถ์คริสต์ เขาหลอกล่อให้เธอเข้าไปในห้องทำงาน โดยบอกว่ามีเล็บปลอมจะมอบให้ จากนั้นก็ยิงเธอที่ด้านหลังศีรษะและดื่มเลือดสดๆของเธอ หลังจัดการศพเหมือนอย่างที่เคยทำ เฮกก็ออกไปดื่มชาอย่างสบายใจ โดยหารู้ไม่ว่าการฆ่าเหยื่อรายนี้เป็นความผิดพลาดขั้นร้ายแรง เนื่องจากเป็นการทำให้ตำรวจหันมาเพ่งเล็งที่ตัวเขาทันที เพราะเฮกไม่ได้เป็นญาติหรือสนิทสนมอะไรกับนางดูรันเดียคอนเลย แล้วทำไมเขาจึงต้องเป็นผู้ที่ได้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมด จากข้อพิรุธนี้ นักสืบจึงขอเข้าไปค้นบ้านของเฮกจนได้พบหลักฐานสำคัญ นั่นคือบันทึกการโจรกรรมและการต้มตุ๋นของเฮก ใบเสร็จซักรีดเสื้อโค้ทของนางดูรันเดียคอน พร้อมกับใบเสร็จอีกใบที่แอบอ้างว่าเป็นของครอบครัวเฮนเดอร์สัน และของตระกูลแม็กซ์แวน นอกจากนี้ ตำรวจยังพบโคลนที่เป็นก้อนเนื้อในห้องทำงานที่ครอลี ซึ่งผลจากการพิสูจน์กองโคลนโดยคีธซิมสัน นักพยาธิวิทยาก็ทำให้พบว่ามันเป็นก้อนเนื้อของผู้ที่หายสาบสูญไปทั้งสามคน ด้วยหลักฐานที่แน่นหนาส่งผลให้เฮกถูกจับกุมได้ในวัย สามสิบเก้า ปี จากข้อหาต้มตุ๋นและฆาตกรรม หก ศพ หลังจากที่เฮกถูกจับกุมตัว เขายอมรับสารภาพว่าได้ลงมือสังหารเหยื่อทั้งหกรายจริง ก่อนจะกลับคำให้การในภายหลัง นอกจากนี้เขายังอ้างว่าได้สังหารชายหนุ่มหนึ่งคน กับหญิงสาวจากเมืองอิสบอนหนึ่งคน และผู้หญิงจากเมืองแฮมเมอร์สมิธอีกหนึ่งคน ซึ่งเหยื่อทั้งสามรายนี้ตำรวจไม่มีหลักฐาน และไม่รู้ว่าเฮกพูดจริงหรือไม่ จึงยังไม่มีการพิสูจน์ใดๆตามมา เฮกหันมาสู้คดีด้วยการกลับคำให้การในชั้นศาล เพราะเชื่อว่าตำรวจไม่มีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดตนเองได้ ด้วยว่าทุกศพถูกละลายจนเป็นโคลนไปหมดแล้ว แต่เขาคิดผิด นักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจสอบตะกอนน้ำมันที่กระจายบนพื้นห้องทำงาน และยังพบถุงน้ำดี เท้าศพ ชิ้นส่วนของกระเป๋าถือ และฟันปลอมของเหยื่อรายล่าสุดจากกองโคลนเหล่านั้น ทำให้คณะลูกขุนเชื่อมั่นว่า จอห์นเฮกมีความผิดฐานฆาตกรรมจริง ต่อมาทนายความก็แก้ต่างให้ว่าเฮกมีสติไม่สมประกอบและวิกลจริต เนื่องจากปมในวัยเด็กที่เต็มไปด้วยความทุกข์จากการถูกเลี้ยงดูโดยพ่อแม่ที่เข้มงวด โดยเฉพาะนิสัยที่ชอบดื่มเลือดนั้น แสดงถึงความวิกลจริตได้เป็นอย่างดี แต่หลังจากพิจารณาคดีสองวัน ผลการตัดสินคือ จอห์นเฮกมีความผิดฐานฆาตกรรมเหยื่อทั้งหมด หก ราย และต้องรับโทษประหารชีวิต เนื่องจากเขาไม่ได้วิกลจริตแต่อย่างใด โดยเห็นได้จากการที่เขารู้เรื่องกฎหมาย และฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีรายงานว่าในระหว่างที่เฮกถูกคุมขังในคุกพิเศษที่เรือนจำแวนสเวิร์ธ เขาขอร้องผู้คุมคนหนึ่งชื่อแจ็คมอร์วูดว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะทดลองแขวนคอดูก่อน เพื่อให้การประหารจริงสามารถจบลงได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น แต่คำขอของเขาก็โดนปฏิเสธ ทำให้ในวันที่ สิบ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า จอห์น จอร์จ เฮก จึงถูกนำตัวไปแขวนคอที่แวนสเวิร์ธ โดยเพชฌฆาตอัลเบิร์ต เพียร์พอยต์ ต่อมาเรื่องราวของเฮกก็ได้ถูกนำมาสร้างเป็นละครโดยมาร์ติน ครูเนส เรื่องน้ำกรดแห่งชีวิต และถูกนำไปสร้างเป็นละครสั้นอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ในซีรีส์เรื่อง The Black Museum ตอนเหยือกแห่งกรด นอกจากนี้ เฮกเจ้าของฉายาฆาตกรแวมไพร์น้ำกรด ก็ยังถูกนำไปอ้างอิงในเกม Clock Tower สาม อีกด้วย